สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษวันนี้แม่หมอจะมาพูดถึงความรักของลัคนาราศีเมษประจำครึ่งปีหลัง 2565 มีเสน่ห์มากเลยคนเข้าหาแยะทั้งคนเก่าและคนใหม่ด้วยตัดสินใจไม่ถูกจะเลือกใครดี เนื่องจากชาวลัคนาราศีเมษนั้นเป็นคนที่มีความอดทนตัดสินใจที่จะทำอะไรก็ว่องไวเด็ดขาด เป็นนักวางแผนที่ดีมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมัก ใหญ่ใฝ่สูงและทะเยอทะยานไม่ชอบให้ใครมาบังคับรักษาคำพูดและตรงไปตรงมาใจร้อนจะเอาอะไรให้ได้ในบัดเดียวนั้นเลยทำให้บางครั้งพอ ความจริงยังไม่ครบก็เลยส่งผลให้ขาดความรอบคอบความเสียหายจึงเกิดขึ้นกับเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะเรื่องของความรักเหตุผลเพราะว่าขาดความละเมียดละไมกับสิ่งเล็กๆน้อยๆทำให้เป็นคนเปิดเผยตรงไปตรงมาพอรักปุ๊บก็บอกว่ารักกันไปเลยแสดงออกมาอย่างชัดเจนความซื่อสัตย์จริงใจแล้วก็ถือสัจจะกับคนที่ตนเองรักและปรารถนาปักอกปักใจให้กับใครก็ทุ่มใจให้จนหมดหัวจิตหัวใจจนชาวบ้านเขารู้กันทั่วทั้งประเทศเลยทั่วทั้งโลกเลยว่าคนนี้ไปหลงรักคนนั้นนะแสดงออกให้เขาเห็นกันทั่วหมดเลยว่าฉันรักเธอนะนี่คือลักษณะของชาวลัคนาราศีเมษที่แท้จริงนะคะ ซึ่งจะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นต้องเสียใจบ่อยครั้งเนื่องจากเป็นคนที่จริงจังและจริงใจเมื่อทุ่มใจให้หมดใจก็จะรักหัวปักหัวปั๊มไม่ตัดใจได้ยากและเมื่อผิดหวังขึ้นมาก็ยากที่จะถอนใจและก็ในช่วงจังหวะของปีนี้ด้วยเช่นกันนะคะในปี 2565 เมื่อดาวราหูได้มาทับตัวตนอยู่ใน ลัคนาราศีเมษซึ่งดาวราหูนั้นก็เป็นดาวที่ลุ่มหลงมัวเมาเมื่อได้รักปักใจกับใครสักคนแล้วยากที่จะถอนใจนะคะหัวปักหัวปั๊มรับรักแต่เขาเราอยากได้อย่างนั้นอยากได้แต่เขาไม่เอาใครอีกแล้วนะคะสำหรับในครึ่งปีแรกนั้นชาวลัคนาราศีเมษมักจะไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรักเนื่องจากดาวมฤตยูได้ ทับตัวทับตนอยู่มาเกือบ7 ปีเต็มแล้วมีความผิดหวังมีการเลิกรากับคนรักมาหลายครั้งหลายหนมีการหย่าร้างหรือมีการเลิกแยกทางกันไปไม่สมหวังในความรักผิดหวังกับความรักมามากซึ่งในช่วงจังหวะของที่ดาวราหูตั้งแต่30 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาได้เข้ามาทับตัวทับตนของชาวลัคนาราศีเมษด้วยนั้นจะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นถ้าจะรักใครก็จะรักแบบหัวปักหัวปั๊มจะลุ่มหลงมัวเมามันไม่ใช่ความรักแท้มันเป็นแค่ความ ภาพลวงที่ มองแค่ภายนอกเท่านั้นมันเป็นเพียงรักที่คลุมเครือไม่ชัดเจนเพราะว่าดาวราหูมาอยู่ในตัวตนทำให้ตามืดตาบอดตามัวไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวให้รอให้ดาวมฤตยูได้ย้ายออกไปจากลัคนาราศีเมษก่อนย้ายออกไปวันที่7 กรกฎาคมในครึ่งปีหลังนั้นชาวลัคนาราศีเมษจะมีความโล่งจะมีความชัดเจนจะมีความ ตาสว่างในเรื่องของความรักมากขึ้นว่าสุดท้ายแล้วที่เราหลงรักเขาไปนั้นเรารักด้วยอะไรด้วยใจหรือความลุ่มหลงมัวเมาหรืออะไรกันแน่เราก็จะเจอรักแท้ที่เห็นชัดเจนถึงความจริงใจของคนคนนั้นนะคะแต่ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นไม่ได้เป็นกันทุกคนในลัคนาราศีเมษนะคะเป็นเฉพาะบางคนที่ดาวดวงพื้นเรื่องของความรักไม่ค่อยดีเท่านั้นบางคนดวงความรักอาจจะดีมาตั้งแต่สมัยอดีตชาติแล้วก็ส่งผลบุญมาให้ในชาตินี้ทำให้มีความรักเจอรักที่ดีๆไม่มีการแตกแยก มีแต่คู่บุญคู่บารมีที่รักกันไปนะคะเป็นภาพรวมเท่านั้นที่แม่หมอได้ทำนายเพราะฉะนั้นอย่ายึดติดกับเรื่องของที่แม่หมอได้พูดกล่าวไปทั้งหมดนะคะพิจารณาด้วยนะคะ ก่อนไปต่อเรื่องความรักของคนมีคู่มีแฟนแล้วเดี๋ยวแม่หมอประชาสัมพันธ์น้ำบูดูของเทแสนอร่อยจากนราธิวาสนะคะ มีน้ำพริกบูดูลุยสวนด้วยอร่อยสุกสะอาดมีทั้งเผ็ดน้อยเผ็ดมากแล้วก็น้ำพริกไม่ใส่สารกันบูดด้วยขายทั้งปลีกและส่งเลยชิมแล้วก็จะติดใจสนใจสอบถามโทรไลน์ 0969859246 นะคะ เรามาดูคนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะแต่ขอบอกลักษณะของนิสัยชาวเมษนิดนึงนะคะแต่เมื่อไหร่ที่เขารู้ตัวว่าคนที่เขารักนั้นไม่มีใจให้หรือมีคนอื่นอยู่หรือไม่รักเราเขาก็จะเริ่มตัดใจและจะเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ทันทีเขาจะไม่ไปเหนี่ยวรั้งและไปง้อขอคืนดีเขาเป็นคนที่รักเกียรติของตนเองยิ่งในศักดิ์ศรีของตนเองไม่ งอนง้อไม่แคร์แล้วก็ไม่สนใจด้วยนะคะถึงแม้ว่าเขาจะเจ็บมากแค่ไหนเขาจะรักมากแค่ไหนแต่เขาก็จะอดทนและจะเดินหน้าต่อไปในเรื่องของความรักเขาจะไม่ค่อยขาดในเรื่องของความรักเขามักจะเปิดโอกาสให้กับคนอื่นใหม่ๆอยู่เสมอเขาจึงเป็นคนที่มีความรักมากอะไรที่เขายังไม่มีความรักที่จริงใจและมั่นคงจริงจังอย่างถาวรแน่นอนเขาจะเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆอยู่เสมอชาวลัคนาราศีเมษถือได้ว่าเป็นนักรักตัวยงเลยเช่นกันนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เขาเจอคนที่ใช่คนที่จริงใจคนที่รักเขาจริงจังแล้วเขาก็จะทุ่มใจให้หมดแล้วเขาจะไม่สนใจคนอื่นอีกเลยเขาจะคบแค่คนเดียวคนนั้นก็คือคนที่เขารักมากอย่างเดียวเท่านั้นนะคะเขาจะไม่เป็นคนหลายใจเขาจะคบใครก็คบเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เขารักจริงและก็คนนั้นรักเขาด้วยเท่านั้นนะคะ สำหรับในครึ่งปีหลังนี้ชาวลัคนาราศีเมษคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนั้นนะคะเนื่องจากดาว6นั้นดาวศุกร์ซึ่งเป็นภพเรือนปัตตนิได้เดินเป็นปกติในช่วงของครึ่งปีหลังนี้ไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าดาวศุกร์เมื่อยกเข้าสู่ราศีมิถุนก็คือในเรือนสหัชชะตั้งแต่วันที่14กรกฎาคม2565นั้นก็จะมีการไปพบเพื่อนฝูงกันมากมายแล้วก็มีการสังสรรค์กันอะไรพวกนี้นะคะชวนคนรักกันไปท่องเที่ยวไปพบปะเพื่อนฝูงญาติพี่น้องแล้วก็ในเดือน วันที่8สิงหาคม 2565 ดาวศุกร์ก็จะยกเข้าสู่ราศีกรกฎก็คือภพพันธุมีการสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างครอบครัว แล้วก็อยู่กันกับครอบครัวคนรักอย่างมีความสุขเลยนะคะ ส่วนในเดือนของกันยายน 2565 นั้นเข้าสู่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นภพปุตตะก็จะมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆกันได้นะคะ ในเรื่องของความรัก หรืออาจจะมีบุตรขึ้นมาในช่วงจังหวะนั้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ และในช่วงจังหวะของเดือนกันยายนวันที่ 27 กันยายน 2565 เป็นต้นไปนะคะ อยู่ในราศีกันราศีกันนั้นก็คือภพอริอาจจะมีปัญหาอุปสรรคกับคนรักคู่ครองอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของครอบครัวของคู่รักกันนะคะ ที่มีปากเสียงกันลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นธรรมดานะคะ และในช่วงของเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ ดาวศุกร์จะเริ่มเสิร์ชแล้วนะคะ เสิร์ชนั้นก็คือการเดินอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นคนที่มีความรักกันอยู่นะคะก็จะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น มีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ดาวศุกร์จะเสิร์ชตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคม 2565 จนถึง 21 มกราคม 2566 เป็นเวลา 92 วัน เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่ชาวลัคนาราศีเมษจะพัฒนาความรักไปอย่างรวดเร็วมั่นคง และก็อาจจะต่อยอดในเรื่องของการแต่งงานได้ด้วยในช่วงของตุลาคมนี้จนถึงมกราคม 2566 นี้นะคะ เป็นช่วงที่จังหวะดาวศุกร์ได้เดินเสิร์ชซึ่งเดินอย่างรวดเร็วแล้วก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะคะ ก็ขอให้โชคดีสำหรับคนมีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ก่อนไปต่อเรื่องของคนโสดขอประชาสัมพันธ์เรื่องที่ดินหน้ากว้าง5คูณ36 เมตรกับหน้ากว้าง5คูณ56 เมตรนะคะ ขายด่วนเลยที่ดินเปล่าตั้งอยู่อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังติดกับโรงเรียนบ้านต้นปลุงนะคะ ขายด่วนติดต่อ 0806519262 ค่ะ คนโสดนั้นนะคะในปีนี้ตั้งแต่ 30 มีนาคม 2565 เป็นต้นมานะคะไป 1 ปีครึ่งนั้น ให้ระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกลวงหรือการเจอคนที่เขามีเจ้าของหรือคนที่เขาปิดบังซ่อนเร้นเข้ามาสู่ชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นการจะคบใครสักคนหนึ่งต้องดูให้ยาวๆอยู่ให้นานๆนะคะ ซึ่งคนที่เข้ามานั้นอาจจะเป็นคนที่เราสามารถที่จะลุ่มหลงมัวเมาเขาหรือเขาลุ่มหลงมัวเราก็ได้เพราะเรามี ตอนนี้เรามีเสน่ห์มากเลยนะคะ เนื่องจากดาวราหูเป็นภพลาภะเข้ามาทับตัวตนของชาวลัคนาราศีเมษอยู่ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นมีเสน่ห์มากเลยนะคะ ใครเห็นใครก็อยากจะเข้ามาเป็นจีบเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะ ไม่แน่อาจจะเข้ามาแบบลักษณะของการหลอกลวงหรือการไม่จริงใจหรืออะไรก็แล้วแต่แต่หลังจากวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ซึ่งดาวมฤตยูได้ย้ายออกจากการทับตัวตนไปสู่เรือนกดุมภะเมื่อนั้น เราจะเห็นความชัดเจนของคนรักคู่ครองที่จะเข้ามาจีบเรานั้นว่าเขามีความชัดเจนหรือไม่ เราจะตาสว่างในช่วงนั้นเป็นต้นไปนะคะและอาจพบเจอรักที่แท้จริงก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามแต่ต้องรอให้ดาวมฤตยูนั้นได้ย้ายออกไปอย่างจริงจังถาวรแน่นอนชัดเจน ตั้งแต่มีนาคม 2566 ไปก่อนนะคะซึ่งดาวมฤตยูนั้นจะย้ายเข้าสู่เรือนกระดุมพระในวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 แต่ก็จะย้ายกลับมาสู่ทับตัวตนของชาวลัคนาราศีเมษอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 1 ธันวาคม 2565 จะอยู่ประมาณอีก 3 เดือนแล้วก็จะย้ายไปอย่างถาวรจริงๆก็มีนาคม 2566 ไป พบกระดุมพระอีก 7 ปีเต็มเลยนะคะจะไม่เข้ามาทับลัคนาราศีเมษอีกแล้วซึ่งตอนนั้นชาวลัคนาราศีเมษจะเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจคนที่จริงใจคนที่เป็นคู่แท้เข้ามาสู่ชีวิตนะคะจะเห็นถึงความชัดเจนความจริงจังและก็ความจริงใจของชาวลัคนาคนที่เข้ามาสู่ชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษนะคะว่าเป็นคนที่รักจริงแท้แน่นอนใช่หรือไม่นั่นคือความรักของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงของครึ่งปีหลังนะคะ และดาวปุตตะของชาวลัคนาราศีเมษการริเริ่มกับคนใหม่ๆนั้นนะคะก็คือดาวอาทิตย์ได้เดินปกตินะคะไม่มีการเดินมนเดินเสิร์ชเดินพักนะคะเดินปกติเลยนะคะแต่จะมีช่วงจังหวะของที่ดาวอาทิตย์นั้นได้ยกเข้าสู่ราศีกันเรือนอริและก็เรือนมรณะก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างนะคะและให้ชาวลัคนาราศีเมษดูให้ดีๆนะคะในช่วงของครึ่งปีหลังนี้แม้ว่าจะเดินปกติก็ตามแต่แล้วแต่นะคะแต่เมื่อดาวพฤหัสบดีนั้นได้อยู่ในเรือนวินาศนะซึ่งชาวลัคนาราศีเมษเองนั้นอาจจะมีความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังมีมือที่3อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรนะคะเพราะว่าช่วงจังหวะนั้นดาวพฤหัสบดีได้ตกอยู่ในเรือนวินาศนะ1ปีเต็มตั้งแต่เมษายน 2565 จนถึงเมษายน 2566 เมื่อดาวพฤหัสบดีได้ย้ายเข้าสู่ราศีเมษทับตัวตนในปี 2566 นั้นชาวลัคนาราศีเมษก็อาจจะเจอคนรักที่แท้จริงเป็นคู่ครองที่แท้จริงนะคะเมื่อดาวพฤหัสได้ทับตัวทับตนชาวลัคนาราศีเมษตั้งแต่เมษายน 2566 จะเจอคู่ครองคนที่เป็นรักที่แท้แน่นอน 100% เลยนะคะคนที่ยังไม่เคยเจอใครคนที่เจอรักที่ถูกหลอกถูกลวงรักที่ไม่สมหวังแต่ปี 2566 เป็นต้นไปชาวลัคนาราศีเมษจะเจอรักแท้นะคะขอให้ชาวลัคนาราศีเมษจงตริตรองและก็ดูให้ดีๆนะคะว่าคนที่เข้ามาในช่วงจังหวะของครึ่งปีหลังนี้มี เป็นคนที่มีอะไรอยู่เบื้องหลังซับซ้อนลึกลับหรือไม่นะคะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีของเราอยู่ในเรือนวินาศนะเราอาจจะต้องอยู่ในเบื้องหลังของเขานะคะ รอให้ดาวพฤหัสบดียกเข้าสู่ราศีเมษทับตัวตนในปีหน้าเจอคู่แท้แน่นอน 100% เลยนะคนโสดคนไหนที่ยังไม่มีแฟนหรือไม่เจอแฟนใน ปีนี้นะคะแต่ปีหน้านี้ต้องเจอแน่นอนเลยเพราะว่าดาวพฤหัสบดีได้เข้าทับตัวทับตนของชาวลัคนาราศีเมษเพราะฉะนั้นเล็งกับคู่ครองคนรักปัตตานีก็ได้คู่แน่นอน 100% นะคะในปีหน้าปีนี้ก็ดูแลตัวเองดูแลรักษาหัวใจของตัวเองไว้ให้ดีๆนะคะรอสำหรับคนดีๆที่เข้ามาในปีหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวก็สแกน QR Code หรือเบอร์โทร LINE ID ที่ไว้ตามหน้าจอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ